สวัสดีค่ะ ชื่อจิรภัทร์ นวลทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อนีน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ เชื่อพระเจ้ามา สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ค่ะ ก็เริ่มต้นรู้จักพระเจ้าผ่านลูกพี่ลูกน้องค่ะ จากการประกาศของลูกพี่ลูกน้องนะคะ ในช่วงที่ห่างหายจากพระเจ้าไปนานใช่ไหมคะ ก็เป็นช่วงที่เราเข้าสู่ชีวิตวัยรุ่นนะคะ ในช่วงนั้นก็เอ่อเป็นชีวิตที่แบบอยากจะลองลองออกไปใช้ชีวิตเองนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชีวิตช่วงนั้นก็คือเราแบบเดินทางแบบ เอ่อโดยที่แบบ ไม่ได้เดินกับพระเจ้าอะค่ะ มันมันค่อยๆห่างหายกับพระเจ้าไปโดยที่เราก็ไม่ทันได้รู้ตัวค่ะ จนแบบเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเข้ามาในชีวิต ทีนี้ก็เลยแบบเป็นชีวิตที่เศร้าเศร้ามากๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่สามารถคุยกับใครได้เลย จนแบบเป็นเหตุการณ์ที่เราแบบอยากจะตัดสินใจฆ่าตัวตายตอนนั้น ก็ก็คือในช่วงที่ตัดสินใจจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ที่เราไม่ได้หยิบจับมานานแล้วจู่ๆก็ร่วงลงมา ร่วงลงมาตรงข้างหน้าเรา แล้วหน้าที่ร่วงออกมาก็เป็นมัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสอง กล่าวไว้ว่าสิ่งสารพัดที่ท่านขอหากท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อท่านจะได้ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบ มีคนคนหนึ่งที่รักเรามากๆ พระเจ้าอยู่ด้วยกับเราตลอด แต่เราก็แบบหลงลืมพระเจ้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ลุกขึ้นมาอธิษฐานอีกครั้งนึง แล้วก็ขอกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกอยากจะกลับไปหาพระเจ้า ทางนี้เป็นแบบน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานงานให้กับลูก ลูกไม่อยากอยู่กับความทุกข์นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานนะคะ โดยการประทานงาน แล้วก็เป็นงานที่หยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็สามารถมาบวชได้ด้วยอะค่ะ ก่อนเริ่ม ไอนิว นะคะ ก็คาดหวังว่าเราจะได้พบกับพระเจ้าอะค่ะ เชื่อว่าพระเจ้าจะมาพูดด้วยเป็นการส่วนตัวค่ะ วันนั้นพระเจ้าก็มาทำให้เห็นว่าพระเจ้ามาไต่ให้เรายังไง พระเจ้ามาไถ่เพื่อเราแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แบบร้องไห้หนักมากเลย แล้วก็ได้คุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็แบบเห็นถึงการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ พระเจ้าก็อยู่ด้วยกับเรา แล้วก็ทำให้เราตระหนักว่านี่เรามัวเสียเวลาไปกับอะไรอ่ะ มีคนคนหนึ่งที่รักแล้วทำเพื่อเราได้ขนาดนี้ เรามัวไปเสียใจกับกับใครก็ไม่รู้ที่เขาเข้ามาสร้างบาดแผลให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความขมขื่นที่แบบผู้หญิงคนนึงก็ก็ก็เกินจะรับได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าพระเจ้าเข้ามาทำเพื่อเราให้เราขนาดนี้ เป็นคนที่รู้สึกว่าไร้ค่ามาโดยตลอด พระเจ้าก็มาทำให้เห็นว่าพระเจ้ารักเรามากแค่ไหน พระเจ้าเข้ามาเติมเต็มความรักเรา แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราสามารถอภัยให้กับคนพวกนั้นได้ด้วย และอธิษฐานเผื่อพวกเขาได้ด้วยค่ะ เป็นในช่วงที่เขาให้อธิษฐานให้กับพ่อค่ะ ก็ตอนวัยเด็กก็ไม่ได้อยู่กับพ่ออยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็พ่อแม่แยกทางกันอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เราโทษพ่อมาโดยตลอด โทษแม่มาตลอดว่าทำไมเขาถึงไม่ได้อยู่เติมเต็มความรักให้กับเราในช่วงวัยเด็ก จู่ๆอาจารย์ก็ได้พูดถึงเรื่องกับพ่อ แล้วก็ให้เราอธิษฐานให้กับพ่อ แล้วก็ให้อภัยบาปให้กับพ่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าพระเจ้าตั้งใจจะให้เราอภัยให้กับพ่อของเราอย่างเงี้ยเห็นภาพที่พระเจ้าถูกตรึงบนกางเขนนะคะให้กับเรา แล้วเราก็รู้สึกว่า เราไม่อยากจะเสียเวลาให้กับสิ่งพวกนั้นแล้ว เราอยากจะมีชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากกว่า เพื่อคนคนหนึ่งที่รักเรามากๆอะค่ะ ค่าย ไอ นิว นะคะ ก็เป็นค่ายที่หนุนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาปลดล็อกชีวิตหลายๆอย่างอะค่ะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจความหมายของคริสเตียนมากขึ้นด้วยอะค่ะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าพระเจ้ารักเรามากจริงๆอะค่ะ ถึงแม้ว่าวันนั้นเราไม่ได้รักแม้กระทั่งตัวเองอะค่ะ อยากให้เชื่อว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราทุกๆเหตุการณ์ ให้เราอยู่ด้วยความเชื่อ และหากเราไม่มีทางออกในชีวิตอะค่ะ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าค่ะ เชื่อว่าพระเจ้าจะไม่ทิ้งเราไปไหนค่ะ ความรักที่เราโหยหามาโดยตลอดอะค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องโหยหามันจากใครแล้วค่ะ พระเจ้ามาเติมให้เราจนล้นมาก ล้นจนเราอยากจะแบ่งปันไปให้กับคนอื่นนะคะ ให้กับคนอื่นที่เขาจะได้มารู้จักกับพระเจ้าของเราอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะหนุนใจให้พี่น้องที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะคะ จากนินเป็นคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเอง วันนี้พระเจ้าได้มอบความรักให้กับนิน แล้วก็เปลี่ยนแปลงในชีวิตของนินแล้วค่ะ และอยากจะบอกกับพี่น้องว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่จริงแท้ในชีวิตของพวกเราทุกคนค่ะ อยากจะให้พี่น้องเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านนะคะ และท่านจะได้เห็นความรักแท้และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ